สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง เอ ออนทัวร์ ชาแนล นะครับ นี่ก็ ว่างจักหน่อยนึงครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง อ่า ทีมงานนะครับผม น้องชายเขาติดตั้งเทอร์โบ รถ ของตัวเองนั่นแหละครับ อ่า ก็ลองติดตั้งครั้งแรก สั่งมาจากช่างเก๋เทอร์โบนะครับ จะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ ครับพี่น้องครับ
แฝดหนึ่ง
ฮะ
ท่อแฝดหนึ่ง
อ่านี่ครับชุดเทอร์โบของช่างเก๋เทอร์โบนะครับ
ไป
นี่รถ รถดำ สวยครับชุดนี้สวยมากครับ อุปกรณ์ส่วนประกอบต่างๆของ ชุดเทอร์โบนะครับ อ่านี่เครื่องครับผม ดับเบิลยู ศูนย์ สี่ ดี นะครับ ก็ มาพร้อมเขาพร้อมอะไรเลยนะครับนี่ชุดเทอร์โบสวยๆนะครับ งามๆครับ สีสันโดนใจครับ แบบนี้เลยครับสร้างเป็นเหตุไว้นะครับ ก็ ครั้งแรกครับผมติดตั้งครั้งแรกนะครับอาจจะใช้เวลาในจักหน่อยนะครับ ครับรถนี้ก็ แต่งไปหลายเติบครับ เฮ็ดเองก็หลายเติบครับผมชุดเบรกทิฟฟี่ก็ติดตั้งเองทุกอย่างนะครับ เรียนรู้ด้วยตัวเองหมดนะครับเป็นช่าง ตัดแต่ง นะครับเสริมตัดต่อโอ้หลายอย่างครับนี่ครับ ขึ้นรูปก็งามอยู่ครับ ก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งช่วงถัดไปครับ อ่านี่ครับผม ก็ผ่านไปครับผม มืดเติบนึงแล้วครับ ก็ขึ้นรูปขึ้นล่างใช้เวลาเกือบสองมือครับเพราะว่า มาเฮ็ดแต่ยามแลงครับผมสร้างงานประจำนะครับ ฟังเสียงเบิ่งก็ม่วนอยู่เดะล่ะ ได้การครับ แซดอู้แล้ว ครับเดินทองงามๆเลยครับ เหลืออีกนิดหน่อยครับ ที่จะเพิ่มเติมก็คือ เอ่อ ท่ออากาศครับผม เดี๋ยวแก้ไขอีกนิดหน่อยครับ อันนี้คือไม่ได้ใส่อินเตอร์นะครับผมเดินตรงนะครับแต่ว่าเดินอ้อม เอามาฟังเสียงทองหลังครับ อันนี้คือเสียงนะครับผมท่อ ยิงตรงนะครับผมไม่มีพักนะครับผมบ่มีพักนะครับแต่ว่าเป็นครึ่งเลส แล้วก็ ครึ่งเล็กนะครับ เดี๋ยวมีงบจะเดินเลสเต็มนะครับ ครับดังม่วนครับ มาจับเบิงทอ ทอ ไอดีนะครับผมที่จะเข้าไอดีครับผมจากจากใบ
อุ่นบ่ค่อยร้อนปานใดวะ
อ่าจาก โครงนะครับ โครงหน้านะครับผมวนเข้าไอดีครับผมจับดูว่ามันร้อนไหมนะครับก็โอเคอยู่ครับบ่ฮ้อนปานใดครับ
เสียงหวาน
อันนี้ก็เดินไว้เพื่อมีโอกาสจะได้เฮ็ดใส่อินเตอร์นะครับ แบบนี้นะครับ บ่ฮ้อนครับ อันนี้คือลบมุมนะครับ ลบ สายสายเกียร์ครับตรงนี้ครับ เพราะว่าสายเกียร์มันโดนนะครับ ก็เลยลบมุมโดยการบากลงนะครับ แล้วก็เชื่อมครับ
อ่ะช่วงท้ายนี้ครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม พบพ้อกันคลิปต่อไปครับผมสุขสบายดีครับ ขอบคุณครับ